สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับเมื่อวานไปเคลียร์ออเดอร์มาที่ มีปัญหานะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับที่หยุดไปเมื่อวานหนึ่งวันขออนุญาตนะฮะเอาสินค้าที่ ค้างอยู่ในร้านนะครับผมมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าใหม่ก็ยังรอคอยการมาลงนะครับส่วนสินค้าที่อยู่ในสต็อกนั้นก็อยู่มาเป็นเวลาเกือบ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องไปสู่มือของคุณผู้ชมได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จัดราคาพิเศษพิเศษสุดๆให้เลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเป็นงานเหล็กแหนบครับผมนะฮะ ตัวที่เป็นงานเหล็กแหนบอารัญยิกนะฮะเดี๋ยวนิดนึงแล้วกันฮะ นี่นะครับ เป็นงานเหล็กแหนบอารัญยิกแท้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ จะเป็นรุ่นคมพิเศษ นะฮะ นี่นะครับจากพระนครศรีอยุธยาครับตัวนี้จะเป็นงานเหล็กแหนบตีร้อนนะฮะเป็นงานเหล็กแหนบตีร้อน แล้วก็เปิดคมแล้วใครที่อยากจะได้งานแนวๆนี้เอาไป เขาเรียกว่าไปทำงานในทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยผมคิดว่าเหมาะสมนะครับ อันนี้เหมาะสมนะตัวนี้เหมาะสมมากๆเพราะว่าด้วยความที่มันตีร้อนนะครับทำให้ความแกร่งของตัวเหล็กเนี่ยมันมีความแกร่งที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็บริเวณตัวของใบมีดเนี่ยมีความโชว์เนื้อหนังมังสาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็จะมีแบบเป็นร่องเป็นร่องนี่คือเป็นเป็นเหล็กแหนบที่เขานำมาทำเป็นมีดโดยที่ผ่านกรรมวิธีที่เขาเรียกว่าตีร้อนเพื่อให้ความแกร่งของมันเนี่ยทนทานต่อการใช้งานนะครับ นี่นะด้ามจับก็ยังหุ้มซีลอยู่เลยนะอันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันเหลืออยู่สองเล่มนะฮะสำหรับเล่มนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมอยู่ในช่วงกำลังจะปลดสินค้าออกนะเพื่อเอาของใหม่มาลงนะครับ จัดไปเล่มนี้ใครจะรับนะครับเหล็กแหนบอารัญยิกนะฮะ เหล็กแหนบอารัญยิกตัวนี้ครับใครจะรับผมขออยู่ที่สามร้อยบาทส่งฟรีฮะอ่ะ วันนี้ขายโหด นะฮะเหมือนไปโกรธใครมา จะปลดของนะฮะ ไม่พออ้าวขึ้นงานจะแพ็คคู่ไปเลยฮะ จัดไม่พอ อันนี้หนึ่งเล่ม อันนี้อีกหนึ่งเล่มนะฮะ สองเล่มแล้วสองเล่มแล้วนะครับ อันนี้สองเล่มนะ ไม่พอ เอาเลื่อยไปอีกหนึ่ง สามชิ้นนี้คืออะไรคุณผู้ชมกำเงินมาพันเดียวพอฮะ อันนี้กำเงินมาพันเดียวพอได้ไปสามชิ้นนะฮะมีแค่ชุดเดียวเซตเดียวนะครับเพราะผมต้องการปลดสินค้า เลื่อยตัวนี้มูลค่าที่ผมนำมารีวิวก็คือสองร้อยบาทนะครับ เลื่อยตัวนี้สองร้อยบาท นะ สองร้อยบาท ด้ามจับเป็นยาง เอ บี เอส นะครับผมอันนี้เคยรีวิวแล้วถ้าใครจะเอาเลื่อยอย่างเดียวก็สองร้อยส่งฟรีนะครับอ่าแต่เซตนี้ผมมีเลื่อยให้ละหนึ่ง นะ หนึ่งชิ้น ชิ้นที่สองก็คือจะเป็นตัวสปาร์ต้านะฮะ งานแบรนด์ออกเคสนะครับผมตัวนี้นะ จริงๆตัวนี้สามร้อยนะครับเนี่ยนะ ไอ้สามร้อยห้าสิบนะครับตัวเนี้ยมันจะมีแบบ ชูริเคนขว้างนะมีดขว้างอยู่นี่นะฮะขออนุญาตไม่แกะเอาหมดแล้วกันเพราะต้องการปลดนะครับผม นะฮะ สองชิ้นนี้ปาไปสักห้าร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมแต่ผมเคยเอาสปาร์ต้าตอนนี้มาจัดโปรโมชั่นเหลือสามร้อยนะที่คุณเห็นนี่คือจัดโปรโมชั่นอยู่นะนะฮะ ถ้ารวมกันสองชิ้นนี้อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีอ่าสามร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะฮะ และตัวนี้ปกติอยู่ที่แปดร้อยนะครับเป็นขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผม นี่ เป็นดาบ ซามูไรของอารันยิกนะครับ ซามูไรอารันยิกเป็นงานสแตนเลสเปิดคมละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะ คุณกำตังมาพันเดียวคุณรับไปเลยสามชิ้นครับอันนี้แพ็กเกจนะฮะมีออเดอร์มีชุดเดียวนะครับ กำตังมาพันเดียวไปเลยสามชิ้นเพราะมันเหลือแค่อย่างละชิ้นเท่านั้นนะครับ แต่เลื่อยยังมีให้บริการอยู่เลื่อยยังมีอีก สองสาม ชิ้นนะครับ เลื่อยยังมี สองสาม ชิ้นใครจะรับนะครับ เลื่อยอย่างเดียวสองร้อยแต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้ใครจะรับเอาไปพันหนึ่งส่งฟรีด้วยนะฮะพันหนึ่งส่งฟรี อ่ะโอเคครับเขาเรียกว่าเคลียร์เคลียร์สต็อกกันไป นะอ่ะ ไม่พอฮะ เล่มนี้งานเหล็กแหนบ เล่มนี้งานเหล็กแหนบเอ้ยไม่ใช่เหล็กแหนบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนครับอันนี้น่าเป็นเหล็กกล้านะคุณผู้ชม ใช่ไหม เนี่ยนะฮะอ๋อ อ่าตัวนี้เป็นเหล็กเยอรมันนะฮะที่ผมเคยรีวิวคราวที่แล้วเคยรีวิวอยู่นะครับ นี่นะเหล็กเยอรมันตอนนั้นเปิดราคาไว้ที่พันสี่นะครับไปแล้วสองเล่มแต่วันนี้ขออนุญาตพี่ๆทั้งสองคนที่ซื้อไปด้วยนะครับ ไม่ใช่สนิมนะอันนี้เช็ดออกได้นะครับไม่ใช่สนิมนะเป็นฝักนะครับ ขออนุญาตที่พี่ที่ซื้อไปสองคนแรกที่พันสี่ด้วยนะครับพอดีต้องการจัดโปรโมชั่นต้องการอย่างด่วนต้องการเงินคืนนะครับใครจะรับเจ้ามีดเหน็บตัวนี้นะฮะพร้อมกับซองนะฮะมีดเหน็บพร้อมกับซองเป็นฝักเอ่อเขาเรียกว่าไม่ใช่ซองหนังนะเป็นเป็นฝักไม้นะฝักไม้ อ่าฝักไม้สักนะครับผมใครจะรับเอาไปพันหนึ่ง ตัวนี้หนึ่งพันนะครับ ตัวนี้หนึ่งพันถ้าใครจะรับนะครับมีดเหน็บพร้อมฝักไม้นะครับหนึ่งพันบาท นะจัดไปครับผมอ่ะปลดราคาก่อนที่จะรีวิวตัวอื่นนะขออนุญาตเอามาปลดก่อน ปลดสินค้าก่อนช่วงนี้ แพ็กเกจสุดคุ้มฮะ ยังไม่พอ ชุดแบบนี้ฮะ มีดติดปลายปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ ปกติชิ้นใหญ่ สี่ร้อย ชิ้นเล็ก สามร้อยห้าสิบ และชิ้นเล็กสุดเนี่ยนะฮะ สามร้อย รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ พันกว่าบาทใช่ไหมครับ พันกว่าบาทประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ถ้าใครจะรับแบบแพ็กเกจสามชิ้นไปเลยนะครับ ขอ เก้าร้อย นะฮะ มีติดปลายปืนใครจะรับขอ เก้าร้อย ครับคุณผู้ชมอ่ะปลดไปอีกหนึ่งรายการครับนี่ วันนี้มาเร็วเคมเร็วนะครับวันนี้ผมต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดไม่ได้รีวิวนะครับของใหม่เพราะว่าที่ดูตอนนี้คือมีแต่ของอ่าเก่าๆกันเลยนะครับก็ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นโลโลไปเลยนะฮะอ่ะ ไม่พอฮะ อ่ะ สุดคุ้มสุดคุ้มไป ผมมีงาน Lambo สอง แล้วก็มีงาน Lambo สี่ ซึ่งตัวนี้เนี่ย มีผู้คนถามมาเยอะเหลือเกินแต่ว่าซองตัวนี้มันแตกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะเป็นซองหนัง พี ยู ที่แตกนะครับผมแต่ตัวมีด Lambo สี่ เนี่ย ปกติดีครับสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะตัวนี้ปกติสี่ เอ่อ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ Lambo สี่ นะเจ็ดร้อยห้าสิบ นะแล้วก็ Lambo สอง อยู่ที่หกร้อยนะครับ เนี่ยนะ หกร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ วันนี้ถ้าใครจะรับคู่นี้ผมเหลือแค่คู่เดียวเอาไปแบบขาดทุนเลยนะครับผมเอาขาดทุนเลยผมขอพันหนึ่ง ใครจะเอาคู่นี้ผมขอพันหนึ่งนะครับนี่นะ ผมขอพันหนึ่งพอนะฮะอ่ะโอเค วันนี้ผมว่า <laughs> เหมือนมาปลดสินค้าชุดใหญ่ไม่ได้ปิดร้านนะครับอันนี้ไม่ได้ปิดร้านนะ <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ากำลังจะเคลียร์เพื่อของใหม่มาถึงแล้วเดี๋ยวผมไม่มีตังค์จ่ายของใหม่นะฮะ อ่ะ Black Fox ครับ Black Fox ตัวนี้ ปกติ เก้าร้อยห้าสิบ ถูกไหมครับ Black Fox ตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับคุณผู้ชม อ่ะวันนี้ผมขออนุญาตมาเร็วเค็มเร็วนิดนึงนะนี่ Black Fox ตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับคุณผู้ชมปกตินะแต่ผมเคยจัดโปรโมชั่นตอนนั้นเป็นช่วงอ่าครบรอบวันแต่งงานนะให้เหลือแปดร้อยห้าสิบใช่ไหมครับตอนนั้นนะ ลดไปร้อยหนึ่งใช่ไหมตอนนั้นไม่ได้กำไรอ่ะผมอันนี้หนึ่งเล่มนะหนึ่งเล่ม แถมอันนี้ให้หนึ่งตัว เอาคู่กันไปเนี่ยผมขอแค่พันเดียวพอ พันเดียวพอนะฮะ เป็น Black Fox Black Fox นี่เดินป่าได้จริงนะครับของดีบอกต่อฮะ Black Fox นี่ของดีบอกต่อส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นมีด backup ได้นะครับสามารถเหน็บ เหน็บไปเดินป่าได้แล้วก็จะมีแท่งแมกนีเซียมสองตัวเอ้ยตัวหนึ่งแท่งแมกนีเซียมแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็น หินลับมีดนะครับเนี่ยนะอันนี้แท่งแมกนีเซียมกับนกหวีดนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น อ่าเขาเรียกว่า เป็น หินลับมีดนะฮะเรียกไม่ถูก นี่นะฮะหินลับมีดก็ใช้ลับมีดได้ ตัวใบมีดเนี่ยนะครับ เป็นทรงนี้ เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมลองคมให้ดูแล้วกันนะ ไม่เคยได้ลองคมเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ อ่ะ คมเฉียบนะครับ สบายใจหายห่วงนะครับมีดตัวนี้เป็นมีด backup ได้นะฮะ มีดเบื้องหลังได้แต่ว่าเป็นตัวหลักไม่ได้นะเพราะฟันไม้ไม่ค่อยดี สำหรับเจ้าตัวนี้นะอ่ะโอเคครับผม คู่นี้เอาไปพันหนึ่งฮะ จับเป็นคู่เป็นคู่ให้วันนี้ใครไม่ทันก็คือผมก็ปลดแล้วนะแค่วันนี้วันเดียวนะนะ วันอื่นไม่ได้นะอ่ะ โอเค ขออนุญาตไม่ได้ให้เลือกสีเลือกลายนะครับขอขออภัยด้วยนะครับ เคบา เคบาฮะ อ่าตัวนี้จะเป็น เคบาแบบนี้ฮะ ปกติมัน ราคา หนึ่งพัน นะครับตอนนี้ ตรงท้ายจะมีแบบนี้นะ นะ เคบานะครับ ปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะฮะ อ่ะ ปึ๊บเคบา อันนี้ปกติสองร้อยห้าสิบนะครับกระบองดิ้วแต่ถ้าคุณรับคู่เคบานี้ไปนะครับ ผมจัดให้ไปในราคา หนึ่งพัน ถ้วนพอเหมือนได้อันนี้ฟรีนะฮะ เหมือนได้กระบองดิ้วฟรีนะครับ โอเคนะครับผม ช่วงนี้ต้องการปลดของนะฮะ แล้วก็ อันนี้ อ่าเป็นงานของ ออนตาริโอนะฮะ มีดออนตาริโอ ออนตาริโอ ไม่ได้มารีวิวนานครับตัวนี้ ตัวล็อกมีสองจุดนะมีกระดุมล็อกตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็มีตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็ดึงออกมาได้เลยนะ แบบนี้ครับ ออนตาริโอนะครับ มันจะเขียนว่า Combat นะครับด้านล่างด้ามจับจะเป็น อ่าเป็นยาง ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับติดปลายปืนได้ด้วยนะออนตาริโอตัวนี้ติดปลายปืนได้ด้วย บริเวณตรงคอมีดจะมีรอยหยักนะครับผมเอาไว้ตัดเชือกมะนิลาเชือกขนาดใหญ่ได้แล้วปลายมีดอ่ะมันจะเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสันหนาโคตรๆเลยนะใครต้องการมีด fighter สันหนาๆนี่ออนตาริโอตัวนี้ทำได้นะครับ นะ อ่ะ ไม่พอฮะ ไปคู่ไปคู่งานไปคู่งานเนี้ย นะมันจะได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาคุณผู้ชมนะ วันนี้ต้องการปลดสินค้าเพราะว่ามันอยู่มา ของผมเลยนะนี่ถ้าเข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้วนะครับไม่ต้องการให้ของมันอยู่นาน เพราะว่าเราต้องการความสดใหม่นะฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้บูดไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าผมต้องการความสดใหม่ของสินค้านะครับคนที่ จะเบื่อของได้ไวก็คือถ้าเกิดเราอยู่กับผมนานๆแล้วของใหม่ไม่มีไม่มีมารีวิวเนี่ยทำแต่ของเดิมๆคนที่จะเบื่อก่อนคือผมนะ <laughs> นะอันนี้หนึ่งชิ้นนะครับ ไปคู่กัน คู่นี้ไปพันหนึ่งนะออนตอริโอกับกระบองดิ้วนะครับขอสงวนสิทธิ์ในการเลือกสีกระบองดิ้วนะครับนะฮะ ใครจะเอานะครับออนตอริโอไปกับกระบองดิ้วพันหนึ่งนะฮะ อ่ะ อันนี้เคบาร์เหรอเคบาร์เหลืออีกตัวนึงนะอ้าวนึกว่าเหลือตัวเดียวเหลือสองตัวเลยนะเคบาร์ ต้องการปลดนะครับ เคบาร์ท้องหยักๆนะ นี่นะโอ้โหเคบาร์ท้องหยักนะครับใครจะเอารุ่นนี้นะครับผมจากพันหนึ่งนะผมขอแปดร้อยพอฮะอ่ะ ช่วงนี้ปลดสินค้ากันอย่างเมามันนะ <laughs> ที่ร้านเนี่ยปลดผมปลดไปเยอะมากนะครับบางทีใครมารับต่อไปนะผมก็ค่อนข้างที่จะให้ราคาเขาเต็มที่เลยนะเพราะว่า มันมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ผมรีวิวของเดิมบ่อยๆตัวผมเองจะเบื่อก่อนทุกคนนะครับไม่ใช่ใครนะผมเองจะเบื่อก่อน แล้วถ้าเกิดทำ YouTube แล้วมันไม่มีความตื่นเต้นอย่างเงี้ย มันจะไปต่อได้ยากนะครับเดี๋ยวต้องหาของใหม่ๆมาทำบ้างนะอ่ะโอเค อ่ะประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ไอ้ที่เหมาแพ็กเกจเมื่อกี้ไปเนี่ยก็คือส่วนเมื่อกี้นะครับแต่ขออนุญาตขึ้นงานปกติหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีตังค์กินข้าวกันนะฮะอ่ะ อ่า ขออนุญาตขึ้นงานมีดเชฟสักสี่เล่มที่อ่าอันนี้อาจจะต้องเป็นราคาปกติราคาเดิมนะคุณผู้ชมขออนุญาตถอดถุงมือก่อนนะฮะอ่ะ ถุงมือมันเปื้อนเดี๋ยวจะไปโดนมีดเชฟอ่ะ อ่ะโอเคครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่า อืม จะพูดถึงตัวแปดร้อยก่อนแล้วกันนะมีดเชฟนะครับ ตัวแปดร้อยมีสองนะแล้วตัวอื่นอย่างละหนึ่งนะครับพอดี จริงๆอ่ะมันเข้ามาประมาณหนึ่งแต่ว่าพี่ที่เขา มารับไปก่อนหน้าเนี่ยจังเอิญบังเอิญจังหวะพอดีนะครับโทรมาพอดีแล้วมันมีของพอดีนะผมก็เลยจัดการเก็บไว้ให้นะครับ รีวิวตัวนี้ครับเป็นงานกล่องดำที่ราคาแพงกว่าตัวอื่นค่อนข้าง double เลยนะเท่าตัวเลยนะครับผมตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับ อ่ะผมเปิดให้ดูเป็นแบบไหนนะ เป็นมีดแร่นะครับ มีฟองน้ำให้ด้วยนะ ค่อนข้างพรีเมียมนะครับคุณผู้ชมแล้วความคมของพระเจ้าพระคุณลุนช่องเขาเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมดึงออกมาก่อนนะ ขนาดความคมคิดดูดิว่ากันปลายยังเอาไม่อยู่เนี่ยมันจะคมขนาดไหนครับมีให้บริการสองเล่มครับผมสำหรับเจ้าโอมากาเสะตัวนี้นะครับ โอมากาเสะตัวนี้ ด้ามจับนะฮะจะเป็นด้ามไม้แท้นะฮะที่มีการเดินลวดลายค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับเดินลวดลายของไม้นะซึ่งมันเป็นเองไปตามธรรมชาตินะครับตอกด้วยหมุดโมเสสหนึ่งจุดนะครับจุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองตรงนี้นะครับคู่กันตรงนี้จะเป็นหมุดธรรมดาแต่ว่าหมุดโมเสสจะอยู่ตรงกลางนะครับผม นะหมุดโมเสสเนี่ยจะถูกตีขึ้นมาในเฉพาะดาบที่คุณเอ้ยเขาเรียกว่าในเฉพาะมีดทำครัวที่มีคุณคุณลักษณะพิเศษนะครับนะคุณลักษณะพิเศษต้องใช้คำนี้นะฮะ แบรนด์โอมากาเสะครับผม นะฮะ วัสดุใบมีดเปิดคมละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความบางของเจ้านี่เนี่ยสามารถเอาไปหั่นได้นะหั่นเนื้อซอยจงซอยจุอะไรต่างๆนี่คือสามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้เลยนะครับผมแล้ว ความยาวของเจ้านี่นะครับผมจะอยู่ที่สิบสามนิ้วครึ่ง ความคมเป็นเยี่ยงไรนะฮะขออนุญาตลองคมแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้คุณเห็นไปแล้วใช่ไหมว่ามีดที่เป็นซองแข็งลองคมไปแล้วเนี่ยมันยังดูไม่หวานฉ่ำนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าหวานฉ่ำเนี่ยเป็นยังไงอ่ะคุณผู้ชมลองดูตัวนี้ นี่คือความฉ่ำนะฮะ ดูฮะกระดาษแทบแบบไม่สะทกสะท้านเลยนะครับเนี่ยนะ ถ้าแบบฟืบเดียวก็ได้นะครับตัดได้ดั่งใจนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดมือดั่งใจนะ <laughs> ดั่งใจจะตัดมือไปด้วยซะแล้วนะฮะเมื่อกี้อ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ คือในเรื่องของความคมเนี่ยคุณผู้ชมอ่าไม่ว่าจะเป็นมีดเชฟตัวละ สามร้อยตัวละแปดร้อยหรือตัวละแสนเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงก็คือหลังจากที่เชฟเนี่ยใช้งานเสร็จแล้วอย่าลืมทำความสะอาดก่อนจัดเก็บด้วยนะครับแล้วก็ก่อนใช้งานทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีการแบบลับคมเล็กน้อยเพื่อป้องกันไม่ให้มันทื่อนะครับ ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่มันก็ต้องลับคมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีดเชฟได้ไปสักระยะหนึ่งแล้วจะบอกว่าอาจารย์ทำไมอยู่ดีๆมันไม่คมก็มันต้องมีการดูแลมันด้วยนะฮะของอะไรก็ต้องดูแลมันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะอ่ะโอเคครับผมก็ตัวนี้แปดร้อยบาทส่งฟรีครับสำหรับมีดเชฟตัวนี้นะฮะมีให้บริการสองชิ้นนะครับ อ่ะถือว่าเป็นของทำมาหากิน <laughs> เมื่อกี้ไปขาดทุนตัวอื่นๆไปแล้วตอนนี้ขออนุญาตเอาเงินเข้ากระเป๋าบ้างนะฮะอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นคอทองเหลืองเหลือหนึ่งเล่มนะ อ่ะอันนี้เหลือหนึ่งเล่มนะครับ เหลือหนึ่งเล่ม จริงๆมันสี่ร้อยห้าสิบนะเนี่ยผมจะเอาสี่ร้อยแล้วกันนะ มันเหลือแค่หนึ่งเล่มนะครับ เนี่ยนะ ไม่ได้นะเป็นลดคุณค่ามันไม่ได้ <laughs> มันไปดูไปดูมาแล้วเล่มอื่นมันไม่ได้ตังค์เลยนะครับขออนุญาตคิดราคาเดิมแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะเมื่อกี้คือเท่าที่ปลดสินค้าไปนะผมก็น่าจะเข้าเนื้อไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ขออนุญาตเข้าเข้าราคาเดิมแล้วกันเพราะว่ามันเพิ่งมาได้ไม่ไม่นานนะครับตัวนี้ อย่าหาว่าผมใจไม่ถึงเลยนะครับผมก็ต้องกินข้าวเหมือนกันนะ <laughs> คืออ่ะโอเคคอทองเหลืองครับอ่ะเอาตามความพึงพอใจแล้วกันครับ คอทองเหลือง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะ ตอกได้หมุดสามจุดเป็นหมุดสีทองเหลืองนะครับ คอมีดเป็นคอทองเหลืองนะครับ แล้วก็บริเวณใบมีดเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม คือถ้าเกิดใครอาจจะแบบสู้ราคา แปดร้อย ไม่ไหวเนี่ยก็ขยับมาตัวนี้ได้เลยนะครับ นะขยับมาตัวนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยดีไซน์เอาพูดถึงถ้าเรื่องของดีไซน์อย่างเดียวเนี่ยคือดูดีไม่แพ้กันอะนะดูดีไม่แพ้กัน แต่เรื่องของความคมเนี่ยตัวเมื่อกี้อาจจะคมกว่านิดนึงนะฮะ อาจจะคมกว่าแล้วก็ทนกว่า ความคมอาจจะอยู่ได้นานกว่า แล้วก็ดีไซน์ของตัวนั้นน่ะด้ามจับมันค่อนข้างมีเสน่ห์นะฮะ ดูหรูหรานะตัวนี้ก็จะนี่นิดนึง แต่ว่าเรื่องของเอ่อความคมอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่เชฟแบบมืออาชีพที่ต้องใช้งานบ่อยๆเนี่ย เขาเรียกว่าความคมเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานเป็นมีดเชฟเป็นประจำเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ลุยงานได้สบายๆนะครับผมนี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมใครจะรับเจ้าคอทองเหลืองตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งก็ตอนนี้เนี่ยผมพยายามจะหาวิธีการทำให้ค่าจัดส่งถูกลงนะครับสำหรับใครที่ซื้อเล่มเดียวจะได้ลืมตาอ้าปากได้ <laughs> จะได้ไม่ต้องแบบซีเรียสนะครับ ตั้งใจจะให้มันห้าสิบบาทเท่าๆกันทุกๆรายการทั้งเก็บเงินปลายทางทั้งอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะครับผมกำลังติดต่ออยู่นะคุณผู้ชมจะได้รับ สิ่งดีๆแน่นอน บางคนเขาเขาไม่มาคุยด้วยแล้วนะครับต่อให้เขาไปติดต่อกับ เจ้าหน้าที่ขนส่งแล้วเขาได้ราคาส่งที่ถูกลงอ่ะเขาก็ไม่มาคุยกับเราแล้วครับเขาก็จะกินเยอะกว่าเดิม แต่ผมให้ความจริงใจนะครับผมถือว่าเอาของมาแล้วคุณได้รับไปแล้วคุณมีความสุขเนี่ยผมก็โอเคด้วยแล้วนะครับ ถือว่าผมก็ได้ค่าข้าวนิดนึงก็ยังดีนะแต่ว่าเป็นนิดนึงที่กินได้ตลอดชีวิต ก็เอานะฮะดีกว่ามาได้เยอะๆแล้วกินได้แป๊บเดียวนะครับอ่ะโอเค ไปต่อครับแล้วก็สุดท้ายของวันนี้คนนี้ขอแป๊บเดียวนะครับขอแป๊บเดียวนะ ขอแป๊บเดียวนะช่วงนี้ปลดของก่อนรอของใหม่ จะเป็นมีดเชฟตัวเดิมที่ผมเคยรีวิวนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นเล่มใหม่ที่เพิ่งมาถึงนะเพิ่งมาวันก่อนเองมั้งเนี่ยมันพอดีให้น้องส่งมาให้ เพราะว่ามีความต้องการของพี่ๆหลายท่านนะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าด้ามจับตัวนี้จะเล็กกว่า อ่าหมายถึงว่ารุ่นนี้จะเล็กกว่ารุ่นอื่นๆนะแต่หมายถึงว่าอ่าในรุ่นที่ทุกคนได้ไปเนี่ยมันจะเท่ากันแบบนี้เลยนะแต่อันเนี้ยมันจะแบบว่าอ่าดูเล็กกว่ารุ่นอื่นๆที่ผมรีวิวเมื่อสักครู่นี้ จะเป็นด้ามตรงด้วยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบครับแบรนด์โอมากาเสะ สัมผัสดีครับเจอครั้งแรกนี่คือผมก็ชอบอ่ะนี่คือมีดเชฟแบบนี้นะทรงเนี้ยรุ่นเนี้ยที่ผมได้เป็นรุ่นแรกที่ผมใช้ในการสะสมมีดนะครับอันเนี้ยมารุ่นแรกเลยแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะประทับใจเลย มันคมแล้วมันก็ดูดีนะเวลาที่เรายกมีดอันนี้ไปช่วยงานบงงานบวชเนี่ย แม่ครัวด้วยกันเนี่ยงงแน่นอนว่าโอ้ทำไมมีดสวยจังนะ นะอ่ะก็ถ้าใครจะรับตัวนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมไม่รวมส่งนะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็วันนี้มาเร็วเคลมเร็วนะครับยี่สิบกว่านาทีเองแต่ว่าตั้งใจจะปลดสินค้านะครับ อย่าไปดูนานเลยเพราะว่า <laughs> มันมันเป็นของเดิมนะที่เคยรีวิวแล้วเดี๋ยวของใหม่มาผมจะรีวิวให้ละเอียดแน่นอนนะครับทุกท่านครับแล้ววันนี้ก็ถ้าเกิดใครจะอุดหนุนผมก็ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับผมใครอยากได้เซตไหนแพ็กเกจไหนเมื่อสักครู่นี้ถ้าไวไปขออภัยนะครับ รีบจริงนะครับเพราะว่าของมันเยอะถ้าเกิดว่าไปมัวพูดทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยมันไม่ครบแน่นอนนะครับผมนะถ้าใครจะรับก็เดี๋ยวผมติดต่อได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ